เอาละช่วงนี้เดี๋ยวไปติดตามเกี่ยวกับเรื่องของแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งค่ะช่วงนี้อากาศหนาวมากเรื่องฝุ่นกับมานำนะคะ อีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่ต้องมีไว้ติดมือถือไว้นะคะเพื่อติดตามสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ซึ่งทาง GISDA เพิ่นก็ได้ร่วมกับทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพิ่นพัฒนาแอปพลิเคชันเช็คฝุ่นว่าซั่นนะคะเพื่อให้คนไทยได้ใช้ผ่านเทคโนโลยีจากดาวเทียม สามารถดาวน์โหลดแอปได้ทั้งระบบ iOS และก็ Android นะคะ ติดตามได้จากคลิปนี้ค่ะ
เช็คฝุ่นแอปพลิเคชัน สามารถเช็คได้แล้ววันนี้ ทุกพื้นที่ทุกพิกัด ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนแห่งหนตำบลใด รู้ได้แค่ปลายนิ้ว และนี่คือหน้าตาของแอปพลิเคชันเช็คฝุ่น สามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง Android และ iOS หลังจากนั้นกดไปที่ปุ่มเช็คฝุ่น ก็จะเห็นพื้นที่ที่เราอยู่ณปัจจุบัน ว่ามีลักษณะอากาศเป็นอย่างไร ไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหน ขึ้นเหนือ ล่องใต้ ตะวันออก ตะวันตก เราก็สามารถรู้ค่าฝุ่นละอองได้ทุกที่ หน้าจอจะบอกให้เราทราบว่า วันนี้อากาศดี หรือมีฝุ่นมากน้อยแค่ไหน นอกจากนี้ หน้าจอจะบอกพื้นที่ที่เราอยู่ และเวลาณตอนนั้น อัปเดตข้อมูลทุกชั่วโมง ว่ามี PM 2.5 สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง ส่วนกราฟด้านล่าง จะเป็นแนวโน้มของฝุ่นที่เราวัดได้ในช่วงเวลา 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่า ปริมาณฝุ่นจะมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่ดำเนินการอยู่ในช่วงเวลานั้นๆเองครับ และสีจะเป็นตัวบอกว่า ณช่วงเวลานั้นอากาศดีหรือแย่ ความรุนแรงจะมีความแตกต่างกัน ส่วนด้านล่างจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่า จังหวัดที่เราอยู่ เขตไหน หรืออำเภอไหน มีปริมาณฝุ่นละออง PM 2.5 มากที่สุด หากต้องการดูรายละเอียด คลิกไปที่เมนู เลือกเช็คฝุ่นจากดาวเทียม เราก็จะเห็นปริมาณฝุ่นในภาพรวมทั้งประเทศ และสามารถดูแนวขอบเขตพรมแดนประเทศเพื่อนบ้านได้อีกด้วย หรือเรามีแผนจะไปท่องเที่ยวจังหวัดไหน ง่ายนิดเดียว สามารถกดเลือกดูจังหวัดนั้นได้เช่นกัน นอกจากนี้มีรายละเอียดศูนย์แจ้งปัญหาฝุ่นละอองอีกด้วย อย่าลืมนะครับ เช็คฝุ่น รู้ไว เข้าใจง่าย ด้วยปลายนิ้ว
ค่ะก็สามารถดาวน์โหลดมาได้นะคะเช็คค่าฝุ่นก่อนก่อนสิออกไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน เช็คเบิ่งว่าฝุ่นมื้อนี้เป็นจั่งใดสิได้เตรียมรับมือเรื่องของสุขภาพค่ะ